ต้องใส่ถุงให้เหงือกด้วย
ตาเขาหมด มีโต๊ะ
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์อีกรอบหนึ่งครับผม
เป็นไงเป็นไง
ที่ใช้บริการครับผม
อ๋อวิดีโอ
เนี่ยรอรอรอตา
เต้นดูสิไม่ใช่ไม่ได้อย่างเดียว เต้นช่วงรอช่วงรอก็เต้นไป
ใช่ครับอาจารย์
นะ
ครับผม
ร้อนๆเนี่ย
ครับ
เต้นร้อนๆเนี่ยนะ
มันร้านไหมครับอาจารย์ ไก่ไก่หมูครับ
หมู
หมูเนาะ
ไม่ไม่เอาลูกชิ้น
ไม่ลูกชิ้นครับผม
สักหนึ่ง ออกมาละลวกแค่ จิกจิก
ครับ
มาละเลย โอ้ทำไมไม่มาละ เออแน่นอนนะ กินมาละ
ชิ้นไม่เอาเนาะ
ฮะ ใช่ล่างนั่นน่ะ
ตั้งตู้ตั้งลังแล้วไหนแต่ล้าง วางแต่ล้าง
อ๋อมีหมูตุ๋นด้วยเหรอ
ครับหมูมีครับผม
หมดแล้วทานน้ำหมูตุ๋นหมดแล้ว
มีอีก
ครับอิ่มเนาะอาจารย์เส้นน้อย
เอาแบบนี้เส้นเยอะมันอืดค่ะ
ครับผม
เอาแบบนี้ชามนึง
ครับ
สี่สิบ
ขอบคุณครับอาจารย์ ขึ้นไม่ทัน
เออเราลงมาดู ดูอะไรดูการ์ตูน ห้องเล็กเปิดแอร์ เปิดแอร์เปิดการ์ตูนให้ดูบอก บอก หลวงเข้าแอร์ไม่ทันเย็นเลยตามมารับแล้ว เด็กกินไม่อร่อย ปกติจะไม่ปรุงด้วย
อะไรนะครับผม
เดี๋ยวเสร็จแล้วเข้าข้างในทีนะ
ครับผมได้ครับ
เขาเรียกน้องมา
ครับผม มะละไหมครับ
ไม่มาละค่ะ
ไม่มะละเนาะอาจารย์ครับผม
เรียกไปไหนเนี่ย
เข้าข้างในครับผม
ข้างในน่ะ
วัดเหรอ
เออตรงนี้นี่ ครับ ครับเพราะว่า คนใกล้จะหมดแล้วก็ต้องขยับครับผมเข้าไปข้างใน
อ๋อ
ครับ
เขามาไล่ที่
เปล่า
ขอให้ไปตรงนู้น
เอาไปหาเขาครับผม
ไปขาย
ครับ หมูไก่ครับผม
หมูค่ะ
หมูเนาะ
ทางนี้ค่ะคนนี้สั่งค่ะมองแต่คนนู้นนะคะ
พอเปิดเพลงก็ไม่ได้ฟังลูกค้าเนี่ย
ฟังฟัง มาละเอ้ยลูกชิ้นด้วยเนาะอาจารย์เนาะ
ได้หมดถ้าสดชื่น
ครับได้ครับผม
น้อยเลย เดี๋ยวมาครับมาครับพอพอพอ
อาจารย์น่ารักอย่างนี้ให้หมูเยอะๆครับผม
โอ้ตาย
ครับผม
สองกิโลเนี่ยหนูไปปิ้งด้วย
ไม่ใช่ใจดีครับผมผมคิดตังค์เพิ่มผมคิดตังค์เพิ่ม
ไม่ปรุงที่ชามนะ
เอาเส้นเล็กเส้นน้อย
เส้นเล็กเนาะ
มันปลิวไปลงไม่ตุ๊กทำไงอ่ะ
นิดหน่อย
มาลาไหม
เอามาละ
มาลาด้วยเนาะ เอาเยอะไหมครับผม
มาแล้วมาแล้ว
เต็มกระบวยเลยค่ะ
พ่อพ่อค้าก็บอกว่าผมให้เท่าเดิม ใช่เอาเส้นไม่ต้องเยอะนะคะ
เล่นไม่ทันรีบ
เต้นไปโยกไปถึงขายดีก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
ครับผม
พี่อ้อมบอกนี่ตบมือด้วยเป็นไงมีซาวด้วยเป็นไง
เอาสักหน่อยพี่อาจารย์
ไอ้พี่จะเอาเนี่ย
อ่ะสี่ห้าหกมาอาจารย์มา
เต้น
อ๋อเธอพี่หกพอ
อยากเต้นไม่มาค่ะ
เต้นนะพ่อค้าเธอ
อ่ะปรบมือให้อาจารย์หน่อยแล้ว
แต่ที่ชนะเลย สังพร
หมูหรือไก่ครับอาจารย์
ค่ะไม่เอา
หมูเนาะไม่ลูกชิ้น
อ่า เดินไปนั่นจะไม่เจอค่ะ
พอไปพกโทรศัพท์สองสามเครื่องอ่ะ
ฮะ อีก
เครื่องนึง
เครื่องเครื่องหนึ่งไว้เปิดเพลงเครื่องหนึ่งไว้ อัดคลิปครับผม
อ๋อ
ครับผม
ซัมซุงเครื่องแล้วก็
เต็มแล้วเอา
ได้แล้วครับ
ว่า
ขอบคุณครับอาจารย์
เอาอะไร
เล็กหมูเนาะ
ไม่ใส่ถุง
อะไรน่ากิน
เล็กหมูไม่งอกครับผม
ชามดิ
นี่ครับผม
น่ากินไปทุกชามเลย
เล็กหมูไม่งอกมาละได้ครับอาจารย์เขาบอกว่าหวานเป็นลมขมเป็นยาครับผม ผู้ชายเดินมาทำท่าเป็นลมครับผม
อ๋อ ผู้ชายไม่ได้ขมนี่
ไม่ใช่หรอกแค่รับไปแค่นี้ อ้าวน้ำต้มมันนั้นไปไหนอ่ะ
นี่ไง
ไม่ได้
อีกแบบหนึ่งครับผม
ไม่เด็กๆเอาไปให้ใครอ่ะ
เขาทำไม่ทันครับผม
พอปะ
ไก่หมู
มันลงมาไหม
โอ้ไปหลายคนแล้วเออ
หมูครับผม
ให้ลุงเล็ก
เผื่อแผ่อะ
ใช่ ได้ได้ วันนี้ไม่มีใครกินไก่เลยอ่ะ
ไม่มีใครกินไก่ครับวันนี้
แล้วก็ บะหมี่
บะหมี่
ลูกชิ้นอย่างเดียว
บะหมี่ลูกชิ้นอย่างเดียวครับผม
ใส่ถุงค่ะ
ใส่ถุงครับผม
เผื่อเขากินใช่ไหม
ค่ะ
เอาอาจารย์
ลูกสาวแล้ว
เดี๋ยวผมนำมา
เอ้ยลงหน่อย
ต้องยืนเต้นหน้ากล้องสิ
เออใช่
เตยอ่ะ
อ่ะก็ใช่เต้นไปแล้วก็วิ่งไปขายก๋วยเตี๋ยว
อายอาย
แดนเซอร์เก่านะเดี๋ยวก่อน
เนี่ยถ้าไม่มีก็มาเต้นเนี่ยลูกค้าก็เข้าก็เสร็จแล้วก็ไปลวก
มา
แม่จะไปงานชายมาหาเตยแล้ว
เต้นกันได้เรียกลูกค้าด้วย
ผักไหมอาจารย์
ค่ะได้ค่ะผักได้ค่ะ
ผักได้เนาะ ไก่ใช่ไหมอาจารย์เนี่ยหมูครับผม
อ่ะไม่ไม่ไม่ลูกชิ้นอย่างเดียว
ลูกชิ้นอย่างเดียว อ๋อครับผม
ใส่ถั่วดูไหมเนี่ยต้มยำ เดี๋ยวเราเต้นเรียกลูกค้าให้ฟรีๆนะ
ได้ได้ครับผม
จ่ายตังค์แล้วนะไม่เอาคืนนะ ใหญ่เหรอ เสี่ยงว่ามันใช่อ่ะ
สี่ห้าหกไปอาจารย์
อ่ะไป ไปอ่ะ เดี๋ยวลืมลูกชิ้นอีกใส่ครบเปล่า
ครบครับผม
ใส่ยัง ของหนูสองชามกับหนึ่งถุงค่ะ
ครับผม
ไอ้นี่นับเสียงของนึกว่านับลูกชิ้นนะที่ไหนได้นับไปอาจารย์
เจ็ดสิบครับ
เต้นไปจ่ายตังค์ไปแม่
เท่าไหร่นะ สามชามเท่าไหร่นะคะ
อะไรนะ
สามชามกับหนึ่งถุง
แปดสิบเก้าสิบร้อยร้อยแปดสิบเก้าสิบร้อยร้อยสิบบาทครับผม
อ่าสามสี่ร้อยสิบบาทสามสี่
ร้อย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 
อ๋อสามสามเนาะ
สองชามกับหนึ่งถุง
ครับ ขอบคุณมากครับอาจารย์ ปรบมือให้อาจารย์หน่อยครับผม ขอบคุณครับ
มีเสียงตบมือให้อาจารย์ด้วย
โรงเรียนอะไรเนี่ย วากิมาแล้วตรงไหนไม่รู้
เอา ถ้วยไหมครับอาจารย์
ไม่ใช่เอาไว้ใส่เนี่ย
อ่าครับผมมาไหม
ไม่เป็นไรค่ะ
อ่าครับผม
ขอบคุณมาก
ครับยินดีครับอาจารย์ ขอบคุณครับ ติดตามก็ได้ทางเพจและ YouTube นะครับผม สวัสดีครับ